สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง One Life Channel ช่องดีมีสาระ เรตติ้งยอดฮิตติดลมตด ก่อนอื่นเลยขอความอนุเคราะห์กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ได้ทำคลิปดีๆ ออกมาให้ได้รับชมกันอย่างต่อเนื่องหน่อยนะครับผม บางคลิปเนื้อหาอาจติดเรทไปหน่อยโปรดใช้จักรยานในการรับชมรับฟังกันนะครับ ขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีบริษัท COMWORK จำกัด ร้าน COMWORK Shop ขายอะไหล่คอมพิวเตอร์อุปกรณ์ IT มากมาย สั่งซื้อสินค้า IT ได้ที่ตามลิงก์ใต้คำอธิบาย สายเกมสายกราฟิกไม่ควรพลาด หรือโรงงานบริษัทที่ใช้งานระบบเซิร์ฟเวอร์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ก็เหมาะเป็นอย่างยิ่ง สวัสดีครับ คลิปนี้จะมาแนะนำวิธีการสร้างภาพ JPEG หรือ พี เอ็น จี ภาพ QR Code ทางลัดไปลิงก์ต่างๆของเรานะฮะ อย่างเช่น YouTube นะฮะ Facebook หรือว่า TikTok หรืออะไรพวกนี้นะครับผม ก็ขั้นแรกเข้า Google นะครับผม พิมพ์คำว่า คิว อาร์ นะครับ กดค้นหานะครับ นี่นะฮะ มันก็จะขึ้นมาหลายเว็บไซต์มากๆเลยนะครับ ที่ให้บริการสร้าง QR Code ของเรานะฮะ อันนี้คือการสร้าง QR Code บนมือถือเลยครับ ง่ายๆเลยนะครับ ก็ผมเลือกอันแรกเลยนะครับ อ่า อันแรกเลยแล้วกันนะครับ อ่า เอ็ม อี คิว อาร์ ดอท คอม นี่นะครับ อ่า ผมกดเข้าไปเลยนะฮะ นี่นะครับ มันก็จะให้เลือกนะครับว่าให้เลือก อ่า รหัส QR Code อะไรบ้างนะครับ ผมเลือกเป็นภาพนะครับ เลือกเป็นภาพนะครับ ผมอยากได้เป็นภาพเอาไว้แชร์ไปในสถานที่ต่างๆนะครับผม อ่า อัปโหลดไฟล์ของคุณนะครับ อ่า นี้ไม่นะฮะ อ่า อันนี้นะครับผม เป็น อ่า การสร้างเนื้อหาต่างๆนะฮะ ก็กดคำว่า link ยู อาร์ แอล นะครับ วางลิงก์ของคุณที่นี่ อ่า ผมจะยกตัวอย่างในการสร้าง QR Code YouTube แล้วกันนะครับ ก็เข้าไปที่ YouTube นะฮะ นี่นะครับ อันนี้คือช่อง One Life Channel ช่อง YouTube ของผมนะ ก็กดที่มุมบนด้านขวามือนะครับ ไข่ปลาสามจุดนะครับผม กดแชร์นะครับ กดคัดลอกลิงก์นะครับ แล้วก็กลับไปที่หน้าเว็บไซต์ในการสร้าง QR Code แล้วก็คลิกหน้าจอค้างไว้นะครับผม มันจะขึ้นคำว่าวางนะครับ กดวางไปเลยนะครับ นี่นะฮะ ก็จะวางลิงก์ไปแล้วนะครับผม ตั้งชื่อ QR Code ก็แล้วแต่ที่ท่านได้คิดไว้นะฮะ ผมเป็นช่อง One Life Channel นะครับผม อ่า ป๊าบเข้าให้ อ่า มีการปรับแต่ง QR Code ด้วยนะฮะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันว่าปรับแต่งอะไรได้บ้างนะครับ อ่า นี่นะฮะ นี่คือหน้าตา QR Code ของเรานะครับ อ่า มีสร้างเฟรมนะฮะ ดูเฟรมนะฮะ มีน่ารักมากมายเลยนะครับ ดูทั้งหมดนะฮะ นี่นะครับ อ่า เว็บไซต์นี้ การตกแต่งค่อนข้างเยอะนะฮะ หลากหลายนะครับ นี่นะครับ ก็เลือกตามที่ต้องการเลยครับ ผมไม่เอานะฮะ ไม่ต้องการเฟรมนะครับผม อ่า มีรูปร่างนะฮะ ต้องการรูปร่างแบบไหนนะครับผม โลโก้นะฮะ อ่า โลโก้ มีโลโก้ด้วย อ่า นี่นะฮะ YouTube Facebook WhatsApp ไอ จี ไอพวกนี้นะฮะ Twitter นะฮะ ก็ผมเป็น YouTube นะครับ ก็กดไปเลยนะฮะ นี่นะฮะ จะมีโลโก้ YouTube ตรงกลางของ คิว อาร์ นะครับ ก็ปรับขนาดนิดนึงนะฮะ ปรับขนาดหน่อย อ่า ไม่ต้องใหญ่มากนะฮะ อ่า ประมาณนี้เล็กๆนะฮะ นี่นะฮะ อ่า เป็นรูปร่างและสีอะไรต่างๆมากมาย ลองไล่ดูนะฮะ อ่ะ เดี๋ยวดูรูปแบบของร่างกาย คิว อาร์ นะ เป็นจุดนะ นี่เป็นแบบนี้ก็ได้นะครับ เป็นเส้น อ่า มุมโค้งๆก็ได้นะฮะ นี่นะครับ หรือจะเป็นเหลี่ยมๆไปเลยก็ได้นะฮะ นี่นะฮะ มาตรฐานไปเลยนะครับ รูปแบบตาเป็นยังไง กดดูซิ อ่า นี่นะครับ เป็นรูปแบบตา สามจุดนะฮะ จะเป็นสี่เหลี่ยมก็ได้นะ จะเป็นวงกลมก็ได้นะ หรือสี่เหลี่ยม อ่า มุม มุมโค้งนะฮะ ประมาณนี้นะครับผม อ่า ภายในเป็นยังไง กดดู ไหนๆเข้ามาก็เล่นเลยนะฮะ นี่ภายในก็จะเป็นจุดสามจุดนะฮะ จะเป็นสี่เหลี่ยมหรือวงกลมนะครับผม แล้วก็โลโก้ผ่านไปแล้วนะ ใส่โลโก้ไปแล้วนะครับ อ่า YouTube นะฮะ แล้วก็ อ่า อัปโหลดภาพนี่คือภาพในคลังภาพของเราในมือถือนะ จะมาใส่แทนโลโก้ YouTube นะ ผมไม่เอานะ ผมจะเอาเป็นโลโก้ YouTube นะครับ นี่นะฮะ อ่า เป็นรูปแบบของเรานะครับผม เซฟเป็น เอส วี จี ก็ได้หรือ พี เอ็น จี ก็ได้ ผมแนะนำเป็น พี เอ็น จี นะครับ แล้วก็กดดาวน์โหลดรหัส คิว อาร์ ได้เลยนะครับผม ป๊าบเข้าให้นะฮะ เนี่ยมันจะขึ้นว่ารหัส คิว อาร์ ของคุณ นี่นะครับ ดาวน์โหลดเสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับ ประสบความสำเร็จในการดาวน์โหลดนะครับ ก็เดี๋ยวไปดูในคลังภาพของผมนะฮะว่าจะมาหรือยังนะครับ นี่นะครับ มาแล้วนะครับ ขึ้นมาแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะมาทำการค้นหากันดูว่า คิว อาร์ เนี้ยใช้ได้จริง ๆ หรือเปล่านะ อ่ะผมออกไปหมดเลยนะครับ แล้วก็เข้าเข้า Google แล้วกัน เข้า Google นะฮะ แล้วก็ค้นหาด้วยการใช้ อ่ากล้องนะฮะ กล้องนะฮะ แล้วก็ดู คิว อาร์ ซิที่เรามี อ่ะ อันนี้นะฮะ กดดูซึบปุ๊บ อ่า ขึ้นลิงก์แล้วนะฮะ ลองกดลิงก์เข้าไปดูนะครับ ว่าจะไปในหน้า One Life Channel ช่อง YouTube ของผมหรือเปล่านะครับ อ้าวมานะครับ นี่นะฮะ มาแล้วนะครับทำได้นะครับ ประสบความสำเร็จในการสร้าง คิว อาร์ Code ของเราเองนะฮะ อันนี้คือยกตัวอย่างในการสร้าง คิว อาร์ Code YouTube ของผมนะครับผม ยังไงก็ลองไปทำดูนะครับ ไม่ยากนะครับ ไม่ยากนะครับ เผื่อทุกๆท่านมีหน้าร้าน Facebook หรือว่าอะไรต่างๆที่ขายของหรือว่าต้องการแชร์ประสบการณ์แชร์ความรู้หรือแชร์เรื่องราวชีวิตต่างๆนะฮะ อยากแชร์ให้เพื่อนๆได้ทราบกันด้วยการใช้รูปภาพ คิว อาร์ Code ของเราเนี่ยนะครับ ก็ไปสร้างกันดูนะครับ ผมหวังว่าจะไม่ยากจนเกินไปนะครับ ก็ขอบคุณที่ติดตามกันมานะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ฝากกด Subscribe กันด้วยนะครับผม ก็คลิปหน้าจะมีอะไรมาแนะนำก็ฝากติดตามอย่างใกล้ชิดนะครับสำหรับคลิปนี้กราบสวัสดีครับ